สวัสดีครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ ผู้เรียนอยากให้สร้างคลิป คู่มือการใช้งาน FxDreema อธิบายง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับเริ่มต้นตอนที่หนึ่งนะครับ คู่มือการใช้งาน FxDreema ตอนที่ หนึ่ง เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่า FxDreema Software Tool ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ FxDreema คือ Software Tool คือโปรแกรมนะครับ ที่ใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ จะใช้ผ่านเบราว์เซอร์ Chrome ก็ได้นะครับ เบราว์เซอร์ Firefox ก็ได้ Opera ก็ได้ Microsoft Edge ก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้งานกับ ไอ อี นะครับ หรือ Internet Explorer นะครับ เวลาที่ท่านจะใช้งานท่านก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ในตัวอย่างนะครับ ดูในรูปนะครับ เป็นเบราว์เซอร์ Chrome ผมเปิดขึ้นมาผมก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็กซ์ดรีมา ดอท คอม เห็นไหมครับ พิมพ์ปุ๊บ Enter ท่านก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ FxDreema คือเครื่องมือที่ใช้ในการสร้าง อี เอ นะครับ และสคริปต์เพื่อนำไปใช้กับแพลตฟอร์ม MetaTrader สี่ และ MetaTrader ห้า นะครับ เขาบอกเลยนะครับ คุณสามารถที่จะสร้าง อี เอ โดยที่คุณไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดเลยนะครับ ใช้แค่เมาส์อย่างเดียวคุณก็สร้างได้ จะจริงหรือไม่จริง เราต้องมาลองเรียนรู้กันดูนะครับ อี เอ นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Expert Advisor เนี่ยนะครับ ที่เราสามารถสร้างได้จาก FxDreema เราจะเอาไปใช้ในแพลตฟอร์ม MetaTrader สี่ และ MetaTrader ห้า นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าอะไรครับ FxDreema สามารถสร้าง อี เอ ที่เป็นโปรแกรมภาษา เอ็ม คิว แอล สี่ และโปรแกรมภาษา เอ็ม คิว แอล ห้า ได้นั่นเองนะครับ เอาละสิ มอมีคำว่าโปรแกรมภาษาเข้ามาเกี่ยวข้อง หลายคนคงจะเริ่มกลัวละ เพราะตัวเองไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ ไม่เคยเรียนโปรแกรมภาษา เอ็ม คิว แอล สี่ โปรแกรมภาษา เอ็ม คิว แอล ห้า มาก่อนเลย จะสามารถใช้งาน FxDreema ได้ไหมนะครับ มาดูนะครับ FxDreema นะครับ เป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดในการสร้าง อี เอ นะครับ ซึ่งผมก็ยอมรับนะว่าง่ายและเร็วจริงๆนะครับ สอง no programming skill นะครับ คุณไม่ต้องไปพื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเลยนะครับ คุณก็สามารถสร้าง อี เอ ได้ โดยใช้เครื่องมือ FxDreema อาศัยอย่างเดียวครับ อาศัยอะไรครับ Logic Thinking ความคิดอย่างมีตรรกะมีเหตุมีผลนั่นเองนะครับ FxDreema เครื่องมือตัวนี้มันถูก launch ออนไลน์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันปี สองพัน ยี่สิบสี่ เป็นระยะเวลา สิบสาม ปีใช่ไหมครับ สิบสาม ปีที่ผ่านมามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นการแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพและคุณภาพของเครื่องมือนั่นเองนะครับ และจากการที่มันมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ กลยุทธ์ต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ มากมายก่ายกองเลยนะครับ ก็ถูกฝังอยู่ในตัวเครื่องมือเครื่องมือนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Martingale Trailing Stop Custom Indicator เป็นต้นนะครับ และแน่นอนครับ ผู้พัฒนาก็ไม่ได้แต่พัฒนาเครื่องมืออย่างเดียวนะครับ ยังพัฒนาสื่อการสอน เครื่องมือช่วยเรียนรู้ และตัวอย่างต่างๆสำหรับมือใหม่นะครับ ให้สามารถเรียนรู้และใช้งานเครื่องมือตัวนี้ได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ support ฟรีนะครับ ท่านจะติดต่อหาผู้พัฒนาผ่านอีเมลนะครับ หรือโพสต์คำถาม โพสต์ความต้องการลงไปในฟอรัม ซึ่งเป็น community ของ FxDreema ก็ได้นะครับ หรือคุณมาเรียนรู้ร่วมกันกับเรานะครับ ในกลุ่มเรียนรู้ FxDreema ของคนไทยเนี่ยนะครับ มีเพื่อนๆเก่งๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่าลืมเข้ามาจอยกันนะครับ นี่คือนะครับหน้าแรกที่ท่านจะเห็นนะครับ ตอนที่ท่านพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็กซ์ ดี เอ็ม เอ ดอท คอม นะครับ ในหน้านี้นะครับ มันจะมีเมนูอยู่นะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เมนูนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่า Builder เวลาเรากดเข้าไปในเมนูนี้นะครับ เมนู Builder นี้นะครับ มันก็จะลิงก์เข้าไปอย่างหน้านะครับ หน้า Builder ก็คือหน้าที่เราจะใช้ในการสร้างในการเขียน อี เอ นั่นเองนะครับ ในการสร้างในการเขียน อี เอ นั่นเอง เดี๋ยวตรงนี้เราจะย้อนกลับมานะครับ กลับไปดูหน้าหลักก่อนนะครับ เมนูต่อมานะครับ Converter นะครับ เมนูนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับ มาดูนะ เวลาเรากดเข้าไปยังเมนู Converter แน่นอนครับ FxDreema ท่านสามารถสร้าง อี เอ นะครับ ที่ใช้งานกับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ได้ แต่วันดีคืนดีท่านอยากจะเอา อี เอ ตัวนี้ไปใช้งานกับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า ท่านทำอย่างไรล่ะ ต้องไปนั่งเขียนใหม่ไหม ไม่ต้องนะครับ FxDreema มีฟังก์ชัน Converter ให้ท่านใช้งาน ใช้งานง่ายๆครับ หลังจากที่ท่านสร้าง อี เอ นะครับ ที่นำไปใช้กับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ได้แล้วใช่ไหมครับ กด Click to download ตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดมาเลยนะ ในหน้า Converter เพียงเท่านี้นะครับ มันจะแปลงนะครับ Input File ที่เป็น เอ็ม ที สี่ เนี่ยนะครับให้กลายเป็น output file นะครับที่เป็น อี เอ สำหรับใช้ใน เอ็ม ที ห้า นั่นเองนะครับ ก็คืออะไรครับ ฝั่งซ้ายเป็นนามสกุล .เอ็ม คิว สี่ ฝั่งขวาเป็นนามสกุล เอ็ม คิว ห้า นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีท่านก็สามารถแปลง อี เอ นะครับ จาก อี เอ ที่ใช้งานกับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ไปใช้งานกับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า ได้นั่นเองนะครับ มาดูเมนูต่อมานะครับ เมนู Purchase ในเมนูนี้นะครับท่าน จะเป็นการอธิบายว่าในกรณีถ้าท่านใช้งานเครื่องมือตัวนี้นะครับ ใช้งาน FxDreema แบบฟรีนะ แบบฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ท่านจะมีขีดจำกัดในการใช้งาน ขีดจำกัดอันที่หนึ่งก็คืออะไรครับ เวลาที่ท่านสร้าง อี เอ ขึ้นมาเนี่ยนะครับจำนวน maximum connection between block ก็คืออะไรครับ การเชื่อมต่อระหว่างบล็อกสูงสุดเนี่ยนะครับ จะไม่ให้เกิน สิบ connection นะครับ จะไม่อนุญาตให้เกิน สิบ connection นะครับจำนวนบล็อกต่อหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็จะไม่อนุญาตให้มากเกิน หนึ่งร้อย บล็อกนะครับจำนวนโปรเจกต์สูงสุดที่ท่านสามารถเรียกใช้งานได้พร้อมๆกันเนี่ย ก็จะไม่เกิน สามสิบ โปรเจกต์นั่นเอง อันนี้คือขีดจำกัดของการใช้ฟรี แต่ถ้าท่านต้องการจะใช้เต็มศักยภาพนะครับนะครับ เต็มศักยภาพท่านต้องเสียเงินนะครับ ค่าเช่ารายเดือนนะครับ ก็ เก้าร้อย กว่าบาท เห็นไหมครับ สาม เดือนก็จะถูกลงนะครับ จากที่เราเอา เก้าร้อย คูณ สาม มัน สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือแค่พันกว่าบาท เห็นไหมครับ หก เดือนก็จะถูกลงนะครับ และ หนึ่ง ปีก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน กว่าบาท นี่ก็คือค่าใช้จ่ายที่ท่านต้องเตรียมความพร้อม แต่แน่นอนครับ ในกลุ่มเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเอา FxDreema เนี่ยมาแชร์ใช้งานร่วมกันนะครับ เพราะว่าเราถือว่าเรามาเรียนรู้ร่วมกัน รู้จักกันใช่ไหมครับ เราก็จะมาแชร์ใช้ร่วมกันนั่นเองนะครับ ในกลุ่มของผมเนี่ยก็จะแชร์กันคนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะครับ เมนูต่อมานะครับ example อันนี้คือผู้พัฒนาเขาพยายามจะสร้างอะไรครับแหล่งข้อมูลให้กับผู้ใช้รายใหม่นะครับ ได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ในฟังก์ชันต่างๆ เช่น ท่านอยากจะใช้ ParabolicSAR เห็นไหมครับ ในการหาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell ท่านจะสร้าง อี เอ หน้าตาเป็นแบบไหน เชื่อมต่ออย่างไรนะครับ ในหัวข้ออื่นๆที่เราอยากรู้นะครับ การใช้งาน Trailing นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trailing Stop นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trailing PendingOrder นะครับ Trailing Stop เราจะเชื่อมต่อบล็อกแบบไหนตั้งค่าอย่างไร ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ผู้พัฒนาเขาก็จะทำนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวอย่างให้ในอะไรครับ หน้า example นั่นเองนะครับ เห็นไหมมันมีแหล่งข้อมูลให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ ท่านต้องอ่านคู่มือมันก่อนถูกไหม ศึกษาคู่มือมันก่อน เวลาใช้งานจะได้ไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะครับ ไม่เสียเวลากับสิ่งที่อะไรครับ ที่ไม่ควรจะเสียเวลานะครับ คู่มือของ FxDreema ก็อยู่ในหน้านี้ไงครับ Documentation ซึ่งหน้านี้เองแหละ ก็คือจะเป็นหน้าที่ผมจะมาแปลให้ผู้อ่านได้ฟังนะครับ เป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายๆ และผู้เรียนเนี่ยนะครับ ก็นั่งฟังนะครับ เวลาว่างนะครับ ก่อนที่จะไปใช้งาน FxDreema หรือคนที่เคยใช้งาน FxDreema มาก่อนหน้านี้ แต่ยังไม่เคยมาเจาะลึกในเนื้อหาสาระของ Documentation ก็มานั่งฟังได้นะครับ เพื่อจะเป็นการย้ำเตือนว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ปัจจุบันเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรนั่นเองนะครับ และเมนูสุดท้ายคือ Forum นะครับ Forum คือ Community ของ FxDreema นะครับ ที่ FxDreema สร้างขึ้นมา เพื่อให้คนที่มาเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยได้มาพบปะกันนะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับ แลกเปลี่ยนคำตอบกันนะครับ และแน่นอนครับ เวลาท่านมีคำถาม ท่านก็พิมพ์คำถามลงไปในหัวข้อ question and answer นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะมีผู้พัฒนามาคอยตอบให้นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ผู้พัฒนาอย่างเดียวนะ ยังมีอะไรอีกครับ ยังมีเพื่อนๆนะครับ ช่วยมาตอบคำถามและเสนอความคิดใหม่ๆให้เราได้ด้วยนะครับ มันจะมีทั้งที่ตอบแล้วเคลียร์แล้วหรือยังไม่เคลียร์นะครับ ท่านสามารถใช้อะไรครับ ฟังก์ชัน sort ได้นะครับ หัวข้อไหนน่าสนใจที่สุด คนอ่านมากที่สุด เห็นไหมครับ ก็สามารถค้นหาได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยอ่าผู้ตั้งคำถามบอกว่าอ่ะเคลียร์แล้วนะ โซแล้วเห็นไหมครับ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่ามันเคลียร์แล้วเพราะอะไรนะครับ ด้วยคำตอบไหนนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปดูได้เป็นชุมชนนะครับ ที่ท่านสามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ย้อนกลับมาที่ main page ก่อนนะครับ back to main page เวลาท่านจะใช้งาน FxDreema นะครับ ท่านจะต้องทำการ Register ก่อนนะครับ กดไปที่ Register นะครับ ใส่อีเมลและ Username ของท่านที่ท่านตั้งขึ้นมาเองนะครับ เพียงเท่านี้แหละ ท่านก็ใช้ได้ละนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ พอท่านได้ Username Password แล้วใช่ไหมครับ ท่านก็ไปอย่างหน้า Login นะครับ ใส่ Username ใส่ Password ให้เรียบร้อยนะครับ กด Login เข้าไป นี่เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะสามารถใช้งาน FxDreema ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Documentation ก่อน ใน documentation นะครับ เราจะมาคุยกันตั้งแต่ introduction เลยนะครับ ตั้งแต่ introduction ไปกันช้าๆนะครับ คลิปนะครับ คู่มือ FxDreema ตอนที่ หนึ่ง นี้เราก็จะคุยกันแบบง่ายๆนะครับ สบายๆ ฟังสนุกสนุกนะครับ ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ ใน introduction นะครับของ FxDreema เราก็จะขึ้นหัวข้อเลยว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ คุณถามตัวเองว่าคุณเป็นโปรแกรมเมอร์หรือไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ แบบตัวผมเนี่ยไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแทบจะเป็นศูนย์นะครับ แทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับ แน่นอนครับ มันเหมาะกับผมนะครับ เพราะเครื่องมือ FxDreema สามารถสร้าง อี เอ ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ และ FxDreema นะครับ จะสร้างนะครับ อี เอ นะครับ และสคริปต์ สคริปต์ก็คือโปรแกรมนี่แหละครับ แต่มันเป็นอะไรครับ โปรแกรมที่มีวัตถุประสงค์ ควบคุมทำสั่งการแค่คำสั่งเดียว ทำงานเสี้ยววินาทีเดียว แต่ในขณะที่ อี เอ เนี่ยมันคือกลยุทธ์นะครับ เราจะเขียนโปรแกรมเพื่อให้มันอะไรครับ วางแผนหาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell นะครับ หลังจากเปิดไม้ buy หลังจากเปิดไม้ sell ไปแล้ว จะให้มันทำอย่างไรต่อนะครับ ถ้าเปิดแล้วได้กำไรจะให้ปิดตอนไหน ถ้าเปิดแล้วขาดทุนจะให้แก้ไม้ด้วยกลยุทธ์อะไร เห็นไหมครับ และมีการปิดแบบรวบไม้หรือปิดแบบไหนตามกลยุทธ์ที่เรากำหนด นี่ก็คือ อี เอ นะครับ เป็นกลยุทธ์มันทำงานแทนเราคิดแทนเรา consolidate รวบรวม Data แล้วมาวิเคราะห์นะครับ แล้วมาตัดสินใจแทนเรา เห็นไหมครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราแค่สร้างมันขึ้นมาและให้มันทำงานแทนเรานั่นเอง ตัว อี เอ และสคริปต์ที่สร้างจาก FxDreema เนี่ย ก็จะเอาไปใช้ยังแพลตฟอร์ม MetaTrader สี่ MetaTrader ห้า ซึ่งไอตัว สอง แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ มันก็ถูกพัฒนามาจากบริษัท MetaQuotes Software Corporate นะครับ ไอตัว MetaTrader สี่ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะใช้งานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า แล้วล่ะนะครับ ปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ สิบเก้า ปีแล้วใช่ไหมครับ ยาวนานมากนะครับ และแน่นอนครับ มันก็เป็นแพลตฟอร์มที่เก่าแก่และมีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ และปริมาณความต้องการใช้งานยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ การจะใช้อะไรครับ ระบบเดิมๆนะครับนะครับ เทคโนโลยีเดิมๆนะครับ กับแพลตฟอร์มเดิมๆ คือแพลตฟอร์ม MetaTrader สี่ มันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมครับ ดังนั้นนะครับ บริษัท MetaQuotes Software Corporate ก็เลยสร้างแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมา ที่มีชื่อว่า MetaTrader ห้า เดี๋ยวเราอ่าน Document กันจบเนี่ยนะครับ เราก็จะมาเจาะลึกในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ เอ็ม ที ห้า กันต่อนะ มาดูซิ แอบแวบๆดูกันนิดหนึ่งนะครับ ตัวแพลตฟอร์มนะครับ MetaTrader สี่ เนี่ยนะครับ หน้าตามันเป็นอย่างไรเห็นไหมครับ เราสามารถกดลิงก์ใน Documentation นะครับ เพื่อจะมาดูอะไรครับ รายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกเห็นไหมครับ นี่คือข้อดีนะของ FxDreema Documentation คู่มือออนไลน์ที่เราควรจะเข้าไปศึกษานะครับ ไอตัว MetaTrader สี่เนี่ยเรามาดูซิว่ามีใครใช้งานมันบ้าง มากกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ โบรกเกอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารก็ยังมาใช้งานแพลตฟอร์มตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งน่าสนใจมาก เดี๋ยวตัว detail ลึกๆของแพลตฟอร์มตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ กลับมายัง FxDreema ดีกว่านะ และแน่นอนครับ EA นะครับที่เราสร้างจาก FxDreema สร้างจากเครื่องมือตัวนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกสร้างด้วยการเขียนโปรแกรม แต่เนื้อในมันก็คือโปรแกรมภาษา เอ็ม คิว แอล สี่ และโปรแกรมภาษา เอ็ม คิว แอล ห้า นั่นเองนะครับ และมันทำงานอย่างไรล่ะ ไม่ต้องเขียนโปรแกรมแต่สร้างโปรแกรมได้ใช่ไหมครับ มันเป็นการใช้ graphic block นะครับนะครับ ใช้ graphic block เนี่ยมาเชื่อมต่อกัน แน่นอนครับ แต่ละบล็อกเนี่ยมันถูกออกแบบหน้าที่การทำงานนะครับ ให้มีความแตกต่างนะครับ เหมือนเราเอาจิ๊กซอว์มาต่อกัน มาดูรูปดีกว่าครับ เพื่อเกิดความเข้าใจนะ มาดูรูปนะครับบล็อกหมายเลขเก้าต่อกับบล็อกหมายเลขสิบนะครับ หมายความว่าไงครับบล็อกหมายเลขเก้าเนี่ยนะครับ มันก็คือบล็อกที่มีหน้าที่การทำงานของมัน ยกตัวอย่างเช่นบล็อกหมายเลขเก้าเราสั่งให้มันเนี่ยนะครับ ตรวจเช็คว่าตอนนี้มีการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ย สอง เส้นนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ fast ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ที่มี period น้อยนะครับ อี เอ็ม เอ สาม ตัดกับเส้น อี เอ็ม เอ แปด หรือยังเช่น อี เอ็ม เอ สาม ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ แปด หรือยังอ่ะสมมุตินะครับ เราเอาบล็อกแล้วเราก็ใส่เงื่อนไขให้มันว่าให้มันตรวจเช็คว่า อี เอ็ม เอ สาม ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ แปด หรือยังนะครับ นี่คือหน้าที่ของบล็อกหมายเลขเก้า ถ้ามันตรวจนั่งตรวจทั้งวันทั้งคืนนะครับ จนกระทั่งมันเจอใช่ไหมครับ เจอปุ๊บแสดงว่าอะไรครับบล็อกหมายเลขเก้า do something สำเร็จแล้วเห็นไหมครับ พอมันทำงานสำเร็จลุล่วงตามหน้าที่ที่เรามอบหมายให้มัน มันก็จะส่งสัญญาณมายัง Input ของบล็อกหมายเลขสิบที่มันเชื่อมต่อใช่ไหมครับ สั่งให้บล็อกหมายเลขสิบทำงานต่อ บล็อกหมายเลขสิบเราก็เอาตรรกะความคิดสิอ๋อมีการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ fast ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ slow ตาม logic ใช่ไหมครับ มันก็ต้องเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับ บล็อกหมายเลขสี่บล็อกหมายเลขสิบเราก็เลยสั่งให้มันเปิดไม้ buy นะครับ ด้วยขนาด lot size ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตั้ง stop loss หนึ่งร้อย pip ตั้ง take profit หนึ่งร้อย pip เป็นต้น เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างหลักการทำงานง่ายๆนะ แต่จริงๆมันซับซ้อนและมันมีอะไรครับ ที่มีมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ มาดูการเชื่อมต่อแบบนี้บ้างล่ะหนึ่งนะครับ แล้วมีการกระจายนะเส้นเชื่อมต่อเป็นแบบ สาม เส้น หนึ่ง ทำงานเสร็จนะครับ บล็อกหมายเลขห้าบล็อกหมายเลขสองบล็อกหมายเลขสี่เนี่ยมีการเชื่อมต่อกับบล็อกหมายเลขหนึ่งแบบ star ใช่ไหมครับ มันก็จะทำงานต่อทันทีนะครับ พร้อมๆกันเลยนะบล็อกหมายเลขห้าทำอะไรบล็อกหมายเลขสองทำอะไรบล็อกหมายเลขสี่ทำอะไรอายกตัวอย่างนะครับ ถ้าบล็อกหมายเลขหนึ่งเราสั่งให้มันหาการตัดกันของ อี เอ็ม เอ สาม ตัดขึ้น อี เอ็ม เอ แปด ใช่ไหมครับบล็อกหมายเลขห้านะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อมันมีการตัดกันเกิดขึ้นถูกไหมครับบล็อกหมายเลขห้าเราให้มันแจ้งข้อมูลว่ามันเกิดการตัดกันแล้วนะ ของคู่ค่าเงินไหน เวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่นะครับ ไปยังแอปพลิเคชัน Line ก็ทำได้นะครับ ในขณะที่บล็อกหมายเลขสองก็สั่งให้มันเปิดไม้ buy เห็นไหมครับ ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot Take Profit หนึ่งร้อย pip Stop Loss หนึ่งร้อย pip เป็นต้นนะครับ และบล็อกหมายเลขสี่ล่ะ ให้มัน pop up message ขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับ ว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ เราก็สามารถให้มันโชว์ได้นะครับอ่ะและเมื่อบล็อกหมายเลขสองทำงานเสร็จบล็อกหมายเลขสามทำงานต่อ เราก็สั่งให้มันทำงานต่อได้เลย หลังจากเปิดไม้ buy ใช่ไหมครับบล็อกหมายเลขสามก็อาจจะให้ไปปิดไม้ sell เห็นไหมครับ มีการเปิดไม้ buy การการกินกำไรฝั่ง sell ก่อนหน้าก็ให้มันยกเลิกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับของการทำงานนะครับของ FxDreema นะครับหลังจากที่เราเอาบล็อกมาเชื่อมต่อกัน ถ้าต่อ หก ต่อ เจ็ด ต่อ แปด คือ หกทำงานเสร็จ เจ็ดทำงานต่อ เจ็ดทำงานเสร็จ แปดทำงานต่อนั่นเอง แต่ถ้าเราเอาบล็อกนะครับมาวางไว้เดี่ยวๆนะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ I cannot do nothing นั่นเอง นี่คือหลักการทำงานของ FxDreema ง่ายไหมครับ หลักการมีเท่านี้เหมือนเราเอาจิ๊กซอว์มาต่อกันนั่นเองนะครับ แน่นอนครับบล็อกที่เราจะใช้เนี่ยมันจะมี Input แค่ Input เดียว แต่ Output เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม รูปแบบนะครับ Output ที่เป็นสีส้มเนี่ยก็เขาเรียกว่านะครับเป็น Output เมื่ออะไรครับ เงื่อนไขที่เรากำหนดเนี่ยมันทำงานลุล่วงทำงานสำเร็จนะครับ Output ที่เป็นสีส้มก็จะทำงาน แต่ในระหว่างที่ Output สีส้มยังไม่ทำงานนี่นะครับ Output สีเหลืองมันจะทำงานอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมครับ มันจะทำงานตรงกันข้ามกับ Output สีส้มนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งใช่ไหมครับ ว่าในระหว่างที่มันยังทำงานไม่แล้วเสร็จ คุณอยากจะให้มันทำอะไร คุณก็ใช้ Output สีเหลืองเนี่ยเป็นตัวสั่งการนั่นเองนะครับ ส่วน Output สีเทาล่ะ มันจะเป็น Output ที่อยู่ในบล็อกประเภทที่มีการซื้อ บล็อกประเภทที่มีการขาย เราเลยเรียกบล็อกเหล่านั้นว่า Trading Action Block นั่นเองนะครับ เช่นอะไรครับบล็อก buy now บล็อก sell now สั่งให้มันซื้อสั่งให้มันขาย แต่มันไม่ซื้อมันไม่ขายบล็อกสีเทาอ่า output สีเทาก็จะทำงาน เพราะมันคือ Error Output เห็นไหมครับ มันจะแจ้งว่าตอนนี้มี Error เกิดขึ้นภายในบล็อกนะนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีนะครับของ Output ในรูปแบบต่างๆ ที่ผู้เรียนควรจะเรียนรู้ไว้ มีแค่ สาม สีเองครับ สีส้ม สีเหลือง และสีเทานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการอธิบายนะครับ ข้อมูลพื้นฐานของเครื่องมือ FxDreema แบบง่ายๆนะครับ ในชื่อตอนคู่มือการใช้งาน FxDreema ตอนนี้เป็นตอนที่ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะมีตอนที่ สอง สาม สี่ ห้า ตามมานะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ให้ผมได้ชื่นใจด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์นะครับ ได้รับ อี เอ ประกอบการเรียนการสอนฟรีด้วยนะครับ ทุกตัวอย่างเลยนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ และแจ้งผลการสมัครสมาชิกให้ผมทราบที่ Line Official Account เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ กลุ่มเรียนรู้ของเรานี่นะครับ มีคนเก่งๆ เยอะแยะเลยนะครับ มีโปรแกรมเมอร์เก่งๆ ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ และเดี๋ยวมาเจอกับคู่มือการใช้งาน FxDreema ตอนที่ สอง กันต่อนะครับ